สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานออโต้บาดาลก็ได้มาทำการแสดงที่บ้านเย้ยสแกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้วันที่แปดพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่อนี้ตกน้ำอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับ เราก็จะดันไปให้ได้ลึก ประมาณ สี่สิบอัพนะครับสี่สิบขึ้นนะฮะ สี่สิบห้า ห้าสิบประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม ทีมงานออโต้บาดาลครับ หรือจะไปช่องทาง Facebook ครับ ชื่อนายชื่อกฤษณะนะครับสิงห์ประโคน นะครับชื่อ Facebook นะครับ ก็ขอเข้าไปเป็นเพื่อนได้ครับผมปรึกษาเรื่องเจาะน้ำบาดาล เรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะฮะ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อหกนิ้วครับ น้ำออกดีมากครับ ฝากร้านฝากร้านโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผมของครูวุฒินะครับ ครูวุฒิโซลาร์เซลล์นะฮะ อยู่ตรง แสลงโทนนะฮะ เส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับผม ต้องการ แผงโซลาร์เซลล์ submerse ไปติดตามทุ่งนานะครับ มีทุกอย่างครบครันนะครับร้านครูวุฒิโซลาร์เซลล์ฝากด้วยครับ ท่านใดต้องการเจาะน้ำบาดาลนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม พร้อมจบในที่เดียวครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนครับเราจัดให้ได้ครับ ให้เป็นพื้นที่น้ำดีนะฮะ บางพื้นที่น้ำก็ไม่ดีนะครับน้ำน้อย บางพื้นที่ก็น้ำพอใช้ บางพื้นที่ก็น้ำมากนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับไม่เหมือนกันนะฮะ จะให้ออกเหมือนบ่อที่มีพื้นที่น้ำมากก็ไม่ได้นะครับ เราต้องเอาตามพื้นที่นะครับ บ่อนี้ออกมากอีกบ่อหนึ่งทำไมไม่ออกครับบางคนเขาก็ถามมา มันไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ น้ำมากน้ำน้อยน้ำดีน้ำพอใช้ มันมันต่างกันครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากทีมงานน้องใหม่ด้วยนะครับผมออโต้บาดาลนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ อาจจะเป็นน้องใหม่ทางช่อง YouTube นะครับแต่เรื่องการทำงานนี่ของเราการันตีครับสิบปีแน่นอนครับ ช่างผู้ชำนาญการนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ ทักมาปรึกษานะครับได้ครับอยากรู้เรื่องน้ำเรื่องการเจาะน้ำบาดาลนะครับ เรายินดีบริการยินดีคำปรึกษานะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ส่วนวิดีโอนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านร่างกายแข็งแรงนะครับตลอดปีตลอดไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ